ก่อนนะแล้วค่อยแต่งงานกัน
ผมจะรอได้ไหมคะรอมาถึงขนาดนี้แล้ว
อืม
โอ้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 ยเฮ้ยลงไป เฮ้ย ยัง
อะไรเอ่ะ
เฮ้ยกัดหลังกูแม็บแม็บแม็บ
อะไรกัน
มึงเลี้ยงเหี้ยอะไรวะเนี่ยนึก
นั่งหลังมึงอะ
นั่งข้างหลังไม่ใช่นั่งบนหลัง เฮ้ยโอ้ยเฮ้ย ใครว่างๆเป่ากูทีร้อนแล้วอูเลย
โอ้โห
หลังพอง
ขนาดนั้นเลยเหรอชอน
โหร้อนมากเลย ไปหาหมอมั้งนะอีเวน
ตัดไปหมดแล้ว
อื้อ
ไอ้ชอน
พระพุทธทิตเจ้าค่ะ
นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว
มาตรงเวลา
มึงพาใครมาด้วย
เออคือน้องข้าพระพุทธเจ้า พระพุทธทิตเจ้าค่ะ
มึงเอากะทิมาถวายเจ้า
ชาวก็เป็นกะทิอยู่แล้ว
อ๋อ เอาน้องสาวกะจะฝากฝังไว้กับกู
กราบพระบาท
พาน้องสาวมึงขึ้นเฝ้ากูเถอะ
อืม
ไปขึ้นเป้า
ใจคอไม่ดีเลย
จะไม่ที่
หายกูหายใจหมดเลย
ใจหาย
ก็เจ้าดุไหม
ดุจังที่ที่มึงนี่นี่แหละนี่นี่ไปเยอะเลยนะมึง จะจำทางเข้าบ้านได้ไหม
ชื่ออะไร
แถมโอ้ยปากปากหน้าถัง กูไม่กูไม่เดินไปทางนั้นละมึงมึงจะเดินไหมปะล่ะ
ทำไมอ่ะ เออเดี๋ยวกูเดิน
เดินไปสิ
เออเกี่ยวให้เป็นที่เป็นทางหานี่ก็แบบอ้าว
ไอ้เป็นไรอ่ะ
ยืนเยี่ยวทอน มึงเป็นขวัญใจที่ถ้ามึงเล่นเองฮาตึงเลยอ่ะชอนคิโม
อีบ้ากูยังขวัญอ่อนอยู่ถวายบังคมไหมคะ
ชื่ออะไร
นั่นนั่นนั่นเอ้ยชิบหายกูจะเป็นนางเอกแล้ว
นี่ นางเอก เวลาขึ้นเป้าเจ้าอ่ะ ขอโทษนะ
ไป
มึงอะหัดก้มหลังหน่อย
ไม่ต้องแปลกใจครับคางคกทะเลาะ
ชื่ออะไร
ชาตะวันไหมคะ
มาใคร
ไอ้ที่ชมไหมคะ
ที่ต้องเป็นอะไรกับเจ้า
เป็นผัว
เป็นผัวไอ้สีชน
ทรงได้โปรดอนุญาตโทษพ้นเกล้าน้องสาวข้าพเจ้าต้องการจะกินถั่ว เมื่อกี้จะกินถั่วหรือจะขึ้นรถถั่ว ขอประทานโทษ ขอเวลา พาน้องไปกินก่อน
เชิญ
มา มึงออกมาดิ มึงมานี่ อยู่บ้านนี่ตอแหลลื่น มาอยู่นี่ตอแหลฝืดเจ๊หูนี่โอ้โหชอนเดี๋ยวโหนสลิงแม่งถีบนู่นนั่งลง ดีนะว่าไม่มีใครตามมาดูเรา ถือว่ากูไม่เห็นมึง
ผิดไปแล้ว หนูกลัว
คำว่าผิดเนี่ย มันควรจะพูดกับพี่ไหมพี่บอกอีกครั้งอะไรมันมีเงา
เดี๋ยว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 มึงรับสารภาพมาว่ามึงดูดไปกี่เม็ด
แหมหน้าเหี้ยตรวจเยี่ยวสิ
ไม่เจอ
เจอคำคำ
ข้างหน้ามีดัก
จำไหมฉันนั่งลงจิ๊บ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เอาไปไหนแล้ว
ทางนี้ มึงอะไม่ได้มึนตอน
กูจะอ้วกว่ะ
มึงอะ.